มีหนุ่มคนหนึ่งเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดที่หมอชิดสองจอดสี่วันเพราะว่ากลับบ้านที่ต่างจังหวัดกลับไปทีเจอค่าจอดรถ หนึ่งพันห้าร้อย บาทตั้งคำถามเลยว่าแพงไปไหมเอาเปรียบกันเกินไปหรือเปล่านายสุรเสียงพลับพลาสวรรค์นะครับผู้ใช้บริการที่ออกมาเล่าผ่านคลิป ผมว่ามันอัดอั้นตันใจนะเขาเล่าว่ากลับบ้านที่โคราชก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ที่บขส.หมอชิดสองเป็นครั้งแรกที่มาจอดไว้ก็เห็นว่าจุดฝากรถเนี่ยมีพนักงานนั่งอยู่แปะกระดาษ
ค่ะ
เอ สี่ เอาไว้เขียนว่าจอดรายชั่วโมงนี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถ้าเป็นยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่ถ้าเกิดจอดรายชั่วโมงคิดชั่วโมงละสิบห้าบาทก็เลือกเอาว่าคุณจะจอดนับเป็นชั่วโมงชั่วโมงละสิบห้าบาทหรือจะเหมาวันวันละหนึ่งร้อยห้าสิบก็แล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขารีบจะเดินทางก็เลยรับบัตรแล้วก็จอดมอเตอร์ไซค์ทันทีเดินทางไปเลยกระทั่งกลับมาที่กรุงเทพอีกครั้งเมื่อวันที่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมากำลังจะเอารถออกจากลานแล้วครับพนักงานแจ้งว่าค่าจอดรถรวมทั้งสิ้น
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทนี่ให้ดูใบเสร็จ
โอ้โฮ
ค่าจอดรถ หนึ่งพันห้าร้อย คุณ ค่าแรงขั้นต่ำตอนนี้สามร้อยกว่าบาท
ค่ะ
ค่าจอดรถนี่เท่ากับค่าแรงขั้นต่ำ สี่ห้า วันน่ะ
โอ้โฮ ปวดใจนะเจอแบบเนี้ย
ช็อกเขาบอกโอ้โหช็อกแล้วจริงๆในในตัวใบเสร็จเนี่ยก็ระบุไว้ด้วยว่าจอดรถไปทั้งหมดสี่วันสามชั่วโมงสิบห้านาที ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าจริงๆเนี่ย ไอ้ค่าจอดรถมันไม่ใช่ หนึ่งพันห้าร้อย เต็มด้วยนะ
ค่ะ
มันคือ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า บาทระหว่างที่คุยและพนักงานพูดเนี่ยมันเสียเวลาไงคุณมันถือว่าคุณยังอยู่ในลานจอดรถมันก็นับเวลาไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าเพิ่มมาอีกสิบห้าบาทค่าจอดก็เลย
อา ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย เลยพนักงานยังพูด เชิงแบบขู่ๆด้วยนะบอกว่านี่มันคิดรายชั่วโมงนะ
ค่ะ อืม
ถ้าเกิดยังไม่เอารถออกเนี่ยราคามันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆสุดท้ายก็
ก็คือให้รีบจ่าย แต่จ่ายก็จะได้จบไป
หนึ่งพันห้าร้อย นี่ไง
โอ้โฮ
เขาก็เลยคาใจสุดๆนะครับล่าสุดทีมข่าว Mono ยี่สิบเก้า ก็ไปเจอกับนายสุรเสียงที่อัดคลิปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ยอมรับว่าโอเคอาจจะเป็นความสะเพร่าของตัวเขาเองแหละที่อ่านเงื่อนไขการจอดรถไม่ละเอียดคิดว่าเข้าไปจอดข้ามวันแล้วระบบมันก็จะคิดแบบเหมา
อืม
รายวันโดยอัตโนมัติไม่คิดเหมือนกันว่าจะมานับกันรายชั่วโมงแบบนี้แล้วทางพนักงานก็ไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรด้วยไปฟังครับ
ลงจากรถแล้วก็มาถามน้องเขาเฮ้ยน้องทำไมมันแพงจังเลย ทีนี้น้องเขาบอกว่า อ่าอันนี้เป็นราคาชั่วโมงรายชั่วโมงคิดเป็นรายชั่วโมงเอ้า พี่เห็นเหมือนว่าชั่วโมงเออวันละร้อยห้าสิบ อ่าน้องเขาก็เลยชี้มาที่ป้ายที่อยู่ข้างๆอ่ะแหละข้างๆก็คือเปิดกระจกเอามือชี้ก็เห็น อ่าอ๋อน้องเขาก็ชี้มาว่าเนี่ยพี่ต้องพี่ไม่ได้แจ้งไงพี่ต้องแจ้งก่อน
คือหมายความว่าถ้าเกิดจอดค้างคืนเนี่ยจะคิดอีกเรทหนึ่งจะไม่คิดเป็นรายชั่วโมงถูกต้องไหมคะทีนี้ทีมข่าว
อืม
Mono Twenty-Nine ของเราค่ะก็ไปพูดคุยกับผู้ใช้บริการอีกรายหนึ่งนะคะชื่อว่าคุณพาคินเขาเล่าให้ฟังค่ะบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยแจ้งพนักงานว่าจะจอดค้างคืนทั้งหมดสี่คืนอันนี้คือแจ้งแล้วนะแต่พอกลับมามีพนักงานหนึ่งคนหนึ่งคิดเงินเป็นรายชั่วโมงเหมือนกันเลย
ครับ อืม อ๋อ
สุดท้ายก็ต้องจ่ายค่ะค่าที่จอดรถทั้งหมดเห็นตัวเลขไหมคะโอ้โหสีสวยมากแต่ตัวเลขไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
โอ้โห แดงเถือก
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า บาทคุณผู้ชม
ค่าจอดรถนะ
เข่าอ่อนสิคะเราคิดว่าค่าที่จอดรถน่าจะไม่เกินเจ็ดร้อยบาทไงคือตอนนั้นก็ยอมรับว่าไม่มีเงินน่ะเราก็พยายามที่จะหาทุกวิถีทางละ
เออ
รวมเหรียญในกระเป๋าทั้งหมดก็มีไม่พออยู่ดี
เออ
ทั้งเนื้อทั้งตัวมีแค่ หนึ่งพันสามร้อย บาท
ครับคือค่าจอด พันเจ็ดร้อยห้าสิบห้า แต่ถ้าเหมาจ่ายเป็นรายวันถ้าเขาคิดตามเหมาเหมารายวันอ่ะมันแค่หกร้อยไง
ค่ะ ใช่
คนละเรื่องเลยนะ
เขาก็เลยคิดว่ามันแค่ไม่เกินเจ็ดร้อยอ่ะแต่พอมาดูจริงๆอ้าวทำไมคิดเป็นรายชั่วโมงล่ะ
เออแล้วมีตังพันสามทำไงอ่ะ
ไม่มีไงก็ต้องไปขอพนักงานลดราคาพนักงานบอกว่าลดให้ได้นะแต่จะไม่ได้ใบเสร็จสุดท้ายก็ต้องยอมจ่ายอะค่ะ
นั่นไงอ่ะมันก็น่าคิดนะไม่ได้ใบเสร็จด้วยนะ
อืม
เงินมันจะเข้าเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่าอ่ะว่ากันไปด้านบริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขสชี้แจงว่ารับทราบเรื่องดังกล่าวแล้วแล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจได้เรียกผู้รับสัมปทานก็คือบริษัท Follow Up จำกัดให้มาชี้แจง ทราบว่าผู้ร้องไม่ได้แจ้งว่ามีการจอดเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตามป้ายที่ประกาศไว้ก็เลยทำให้ระบบบันทึกเวลาเนี่ยคิดเป็นรายชั่วโมงซึ่งหากแจ้งมาว่าอยากจะจอดเหมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็จะเสียค่าจอดวันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นหลังจากนี้จะเร่งประสานข้อมูลจากผู้ร้องและเร่งดำเนินการให้ความเป็นธรรมกับผู้ใช้บริการและให้ผู้รับสัมปทานลานจอดมาเร่งปรับปรุงป้ายให้เห็นชัดเจนมากขึ้น และขอความร่วมมือผู้ใช้บริการที่ประสงค์จะจอดรถแบบเหมาวันอ่ะ ยี่สิบสี่
ค่ะ
ชั่วโมงให้แจ้งพนักงานล่วงหน้าทุกครั้งด้วยคือทางบขส.ก็บอกว่า บริษัทอ่ะ เขารับสัมปทานมาเขาเป็นคนดูแลแต่เขาแจ้งมาแบบนี้ว่าก็ลูกค้าไม่ยอมแจ้งเองว่าจะเอาแบบเหมา
ค่ะ อืม
ซึ่งกรณีที่สอง
คือแจ้งแล้ว
คุณพาคินเนี่ยเขาแจ้งแล้ว
ใช่สี่คืนแจ้งแล้วแต่คิดเป็นรายชั่วโมง
แต่พนักงานคนละคนกัน
ค่ะ
แล้วจริงๆระบบสมัยนี้มันเทคโนโลยีมันไปไกลมันไม่คิดอัตโนมัติหรอ
อืม
สนามบินเนี่ยก็รู้สึกอัตโนมัตินะ
ค่ะ จริงๆก็อยากจะให้ตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะว่าผิดพลาดตรงไหนอ่ะคือบอกแล้วอ่ะนะคะ